สวัสดีครับ ผมปราโมทจาก 168 lovecar นะครับ มาอีกแล้วครับ วันนี้จะมานำเสนอพ่นกันสนิมอีกสักคันนะครับ รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานแล้วครับ สนิมค่อนข้างเยอะเราก็ทำการกำจัดซะก่อนนะครับ ทั้งขัด แล้วก็กัดสนิมนะฮะก่อนที่จะทำการพ่นน้ำยา Sika ของเรานะครับ ครับหลังจากพ่นมาแล้วเหมือนเดิมครับ Sika กา6620ของเรานะครับไม่มีกลิ่น ไม่เหนียวเนอะหนะนะฮะไม่ฟุ้งกระจายไม่เพิ่มน้ำหนักรถนะฮะไม่สะสมสิ่งสกปรกต่างๆนะครับทำให้มันสกปรกยากล้างออกง่ายนะฮะ พ่นเสร็จแล้วก็จะให้สีดำด้านเรียบเนียนสวยงามแบบนี้นะฮะเหมือนเดิมนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการงานสวยๆเนียนๆตาแบบนี้ถึกทนถาวร ติดต่อได้เลยละครับ ร้านเรา 168 lovecar อยู่ริมถนนมุ่งหน้าตราดฝั่งขาออกกม 28 พอดีนะฮะ ติดห้างเมกะโฮมนะครับ หรือโทรติดต่อ 0812519798 นะครับผม ขอบพระคุณครับ